คุณพระศรีอริยาคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สากลละโลกจงมาโดนบันดาลในคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปลุกมาคุม จงมากุม มาเลียม หมอลำ ไว้ โอ้ ละนอ นวลนวล เอ๋ย สาลาทุเดอมือ10 นิ้วยกใส่เหนือเสียนขอกราบเรียนคารวะมาสกันคอนน้อมคอยคู่บาพร้อมที่ต่ำน้ำซอยให้นำมาช่วยผู้ขาลำท่าแข่งขันมือนี้นั่นบ่ประมาทคุณทำหนูละสิลำตามของท่านครูสอนไว้ถ้าพี่ไปบางขออภัยแดนโดดบางที่พูดพาพังไปความเมาลวงเกินท่านผู้ฟังก็อย่าเอินห้องดาไว้หลายท่านราชคุณมนน้อยราชการเช่าข้าทั้งกุลุงคนป้า ขอกราบบางที่เด้อบางที่มันหยาบซาความเว้าแต่ละตอนกะยะสะเฝ้าเดือดห่อนเราคนใจเย็นผู้ใดที่เป็นสัทธากระดังเดียวกันนี่บางที่ฉันลำให้บ่ถึงใจก็แหบสังขารคนวันนี้เอาอย่างแท้แน่นอนหาลังเถื่อก็ห่อนกะลำมนสมใจหาลังมือนี่ก็ผิดพลาดไปในกับความคิดว่าบ้านจังหนึ่งนี่ก็ด่าปานเพศปานผีผ่านจังหนึ่งนี่ก็ดีรู้ตนซ้ำดอกว่าลำบ่ออกเบือนลมเบือนตายนี่จะแม่นแสนได้เสียงมันแหบเหี่ยวไอ้ใส่เอ้ยทางคู่ลำคู่เกี่ยวก็จะเฝ้าแดกดันมือนี้ลำนำกันสองคนเขากูเจ้าเนี่ยก็อย่าเฝ้ารู้เป็นหายเป็นนั้นโหสาเลียงจะขึ้นซ้ำหังสอโซ สอเศร้าเสียให้กินดอกเหล่าขายโอ้จะแบนให้จะกลับหมอแคนเมาเสเข้าปากสาธุเด้อปู่ย่าให้ซอยลูกซอยหลานยายเขาลูกด้านกันลำเอาเปรียบบางที่เขาบังเหยียบเขายังเต็มปอบ่ต้องคิดนำเขาไฟใส่ดินแม่ฝ่ายเฮานี่ตีแม่ยังอ่อนหลักการจังขอไหว้อาจารย์นึกถึงพ่อแม่ให้มะนาวมาแก่ดึงใส่หลากใจคุณปรัตนาแต่ไปซ้ำมันแก่นว่าอันใดก็ให้แม่นถึกมับกับใจ ให้นะผู้ฟังเลื่อมใสตามห้อยติดต่อสาธุเด้อคุณพ่อลาบิดามารดาพร้อมหลวงพ่อหลวงตาคุณธรรมลำเลือนลำลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดได้มีมาวันในมาซอยป้องกันเนี่ยก็ลองเขาใส่ย่ำเขาสอเขาไล่ความรู้ความหาอย่าได้ติดได้ค่าสินทานการก่อเขาทำยังยาพอเรื่องบาปเรื่องบุญถามเรื่องโทเรื่องขึ้นเรื่องดีเรื่องซอยรู้กันนะไปต่อธรรมะบุญคนบ่น่าจะลาไปบุญเชิญมากุมเหลี่ยม เอาละยกแหลกแหกหมานเป็นละกันธรรมดาเนาะอีแม่เนาะขึ้นห่านมาไม่ไหวอ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุที่ตามข้องต่อรองกันลงมาผู้ข้าหมอลำศิริลักษณ์แสงทองขอกราบไหว้เจ้าผู้มเหสักลักบ้านลักเมืองปูตาหักขอย่อยกท่านไว้เหนือที่สูงสุดพร้อมกับกราบนมัสการบ้านไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์หากกันละมือนี้เพชรพลาดประกันใดกราบขอโทษขออภัยเด้อผู้ข้าที่สำคัญขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไป กราบไหว้คุณพ่อคุณแม่อยู่หน้าห้านบ้านเฮาและบ้านไกลบ้านไกลที่ได้เสียสละเวลามาฟังลำเมือนนี้ เธอได้ว่ามาเป็นกำลังใจให้พวกข้าหมอลำศิริลักษณ์แสงทอง ผู้หมอลำเสพส่องสลองงานให้มัน มวน ส่วนให้ญาติพี่น้องมาฟังแล้วให้ซื่นใจ มื้อนี้สารทานได้จัดงานแจกจ่ายเฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่เพิ่นสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ข้าทำจังบอกไปทุกกำยานมีสนิทกันมีบุคคลสำคัญมากมายหลายท่านเจ้าของงานในวันนี้เจ้าภาพเฮาในวันนี้จังไม่ดีน้อพ่อใหญ่ พระครูของเฮาเด้อพี่น้องไก่และไก่ก็มารวมเป็นห่วมนำเป็นมงคลเลิศล้ำฤทธิเดชบาลือชาความเลื่อมใสศรัทธาพี่น้องมาเนาะคุณคำ เมียหมอลำก่อนสิ่งมางานหิวบุญมางานหิวบุญ ศิษย์อาจารย์ไพบูลย์คือศิริลักษณ์แสงทองเมื่อนี่มาลำเจ้าว่าซอยงาน ขอบพระคุณทุกท่านที่มาซอยเชียร์หมอลำอยู่น้ำกันจนจบเลิกลาจังเมื่อบาน มักนิท่านเรือมักสิ่งเพ่งสติงบอกโลดพอยาริโลสั่งได้ตามใจเจ้าคู่สุคน สาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่ ฟังลำแล้วให้มีสุขเลิศล้นกุศลลังไหลมาสุคนเด้อเจ้าศรัทธาก็คือกันในมังมีน้องเงินล้าน พ่อผู้ใหญ่ของเขา ท่านประธานผู้เปิดงานในวันนี้ให้มีดีนกเกิน หมู่ บ่าวผู้ฟังลำเอ๋ยขันอยากเป็นเนื้อคู่ สาวหมอลำนัวผู้นี้สิริลักษ์นัวผู้น้อยให้คอยท่า อย่าดวนมือเด้อพี่เด้อเด้อพี่เด้อ โอ้ยน้อง โอ้ย น้อง เสียงประมือสู้ๆในพี่น้องบ้านเฮาเจ้าโนนอยู่เนาะผู้เป็นเจ้าภาพใหญ่อ่ะบัดนี้ไอพี่หมอแคนเจ้าเย้าหาหมองมวนสะกอนใส่แคนสะกอนเนาะ โอ้ยมาพอ บ่าวสำน้อยอีแม่ สูงยาวเขาดี แต่ว่าสิตีเข้าบ่ตีเข้าหาฟังเบิง รอชมนะคะ เอาหันนี้ว่าเด็กเดินได้เด็กเดินได้อากาศไฟเผยสลายเดินหนองก็เบาไปขึ้นน้อยอันนังสือละแม่นลอยซอยเอาไอ้เสียงพ้อยพ้อยลำเจ้าเขาใส่ เขาใส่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 หนีไปชมป่าไม้ป่าไม้เลียนทานเททานมาละทางที่นั่นเลยลำเล่เหลียวเห็นละกระยอมมังมาไปแค่ทางกังดาวมือสาวดมหอมหอนลำดอนหอมมวนคือรังมือที่สวนที่สวนขอดงดองเศร้าดงเฮ้ยดงซ้ำหอมอดเอามีตั้งแต่แนวเดียวนั้นน้อยอีนางเขียวขึ้นลัด ขึ้นลัดป่าพงดงกวางสักนะมันดองเอาไปได้ดันป่าหรือว่าเสือสาสางสาสางพงโปเปียดเพียหรือหากแม่สาเสือสาเสือพอเดียวนัวนำคนละจังได้เอาต้นเขียวผู้เดียวเดินดันหูได้ยินเสียงนั้นเดินดันดันต่อเอายอคันนี้มาละยกยังเงินยังเงินเดินเรื่อยบ่เศร้า ขอบคุณค่ะ หูได้ยินนกเขานกเขาจะบังอ่อนหล่อมันมาโอเอสามเอสับบละหังไปไหมฟังไกลๆว่าไม่เสียงใจเอื่นสาวนางลำท่าพี่แน่ พี่แน่พี่แน่พี่แน่ พี่แน่พี่แน่พี่แน่ว่าแม่นชายแท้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 น้ำเมือนโกกหาสาวนางน้องสงไม่นางถามว่าหยิบหนึ่งเลยอายนกตายไว้มันจ่ามันจ่าหลอกกูเดินหน้าสักทาดังไปง่อยคอนขึ้นมาอีมาลาท่าท่าของอาแต่กังนกมูนีสุกมาสังหางสังหางห้องว่าตักตักสังหางห้องว่าตักตัก ตักตัก ตักตักของมาแค่เราสักเสียกไปอู ผู้ผู้ผู้ ผู้ผู้ผู้สู่สังจากำนันเป็นตาหน้านายพ่อตาตายจากหันก็เลยลำบ่เดินเสนานวลแก่นส่วนไว้ก่อนบ่ลำแล้ว อาสู้ให้หมอลำครูทางลางเลยอีแม่ วันนี้ฮันอวยสวยยิ่งมาทางอาจารย์นักดนตรีของเรานะคะวันนี้อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์พาพี่น้องมวลซืนจากบาทค่ะสาวหมอลำบอลแฟนฝากตอนพี่น้องเข้าในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ เป็นจังไหนเนาะผู้สาวทางกำนี้ผู้สาวนุ่นสีคุณ พ่อลูกละไปใหญ่พี่เอ้ย สาวหมอลำคือน้อง สิริลักษ์เสียงทองสาวลำซิ่งดาวดวงไม่ กว่าสิถึงหลักชัย เส้นทางดาวมันยากยุ่งก็ลงไปซอยเชียง ยามมีงานทุกเมื่อ ขอเชิญท่านให้ไปหา สาวหมอลำขอสัญญา สิบัวเริ่มพระคุณ ท่าน ไป ฝากลูกหลานบ้านเฮาไว้อีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันนะคะพี่น้องเนาะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ ฝากพี่น้องซอยเชียร์ในเด้อ สาวหมอลำมันสุดชอกช้ำหัวใจจากบ้านนามาไกลสิ่งดวงรับชายน้องพี่ขอแรงสถานก็แฟนเมตตาปราณีคงเด่นคงดังได้ดีหากแฟนน้องพี่ให้ความเมตตา แต่อยากตากร ลำบากก็ไม่เคยท้อให้ความสุขแฟนที่เฝ้ารอสุขใจแล้วเนาะได้เห็นหน้ารอยยิ้มแรงใจที่แฟนมอบให้ส่งมาสาวหมอลำจะบูชาถือว่าเป็นยา ชูใจ วอนเด้ออายได้เห็นใจหนูน้อยวอนเด้ออายเห็นใจหนูน้อยสาวลำผู้น้อยบ่ทันได้โด่งดังใจกะบังยังบ่มีแฟนมาเส้นงงหอยบ่มีไผจองไผสนองเชิญจองเด้อพี่ไผสนองเชิญจองเด้อพี่สาวลำผู้นี้รออายผู้ทรง สาวนาโอวาสนามนมองสิริลักเสียงทองฝากชีวิตนักร้องน้องใหม่เส้นทางดวงดาวมันยากจะถึงเส้นชัยขอกราบวอนแฟนทั้งหลายช่วยส่งแรงใจ ให้หนู สักคนขอบคุณเพื่อนนะคะ จะจนหรือเลยหนุ่มแก่จะจนหรือเลยหนุ่มแก่นะขอไม่แค่ขอให้ใจจริงอย่าหลอกล้อให้เหมือนลิงอย่าหลอกล้อล้อเล่นเหมือนลิงขอให้รักจริงมาดังวาจาขอให้รักจริงมันดังวาจาเรียบมามาจองเถอะพี่เรียบมามาจองเถอะพี่ถ้าเมียไม่มีเชิญพี่เชิญมามีเมียแล้วอย่ามามีเมียแล้วมานุกลัวพัญญาปีมาจะสู้นุกลัวพัญญาปีมาดาเอา ว่าเอาบ่เอาเด้อพี่ว่าเอาบ่เอาเด้อพี่ขันเมียพี่มีก็อย่าเอาอย่าว่าขันเมียป่าฉันมาโหลดอาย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 หัวใจว่างอยู่สองอารมณ์อย่าเพ้อหัวใจกะล่อนชอบหลอกล่อนหัวใจปนปีเห็นสตรีนี้เป็นของเล่นอยากเห็นหัวใจผู้ชายนี่ ผู้ใดเมีย บ่มี แน่นอนอาย ฝากผลงานกอลัมกอลัม จากปลายปากกาของอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนะคะ อันนี้อาจารย์นักดนตรีสีแหล่ๆเจ้าเจ้าเจ้าก็แล้วกันค่ะ